เห็นช็อตล่าสุดไปรั่วที่ไหนมาคะ ไปรั่วที่ไหนมาคะ
อันไหนดีกว่า อันไหนดีกว่า
แสดงว่ามีหลายอันเหรอ
หนูไม่รู้พี่เห็นอันไหน
ล่าสุดไปปาร์ตี้อะไรมาสนุกสนานมีเอาแก้วใส่ กระเป๋ามา
อ๋อ หนูหนูไปร้านพี่บอยมา ใช่ What happened ที่เอ่อ
เบียร์
อ่าใช่ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็หนูก็ไม่รู้ว่ามันมายังไงหนูก็แค่ตื่นเช้ามาแล้วก็แบบเอากระเป๋าไปทำงานต่อแล้วแบบว่า ใช่แหละ อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยบอกพี่บอยว่าเดี๋ยวหนูเอาไปคืน
แสดงว่าตอนตอน
จำได้ก็คือไม่รู้ตัวเลย
มันอยู่ในกระเป๋าไม่รู้ตัวเลย
เอาจริงนะหนูหนูบอกพี่บอยตรงนี้ว่าหนูขอโทษเดี๋ยวหนูเอาไปคืน <laughs> พี่อ่ะ
อ่ะยังไม่ขึ้นอีกเหรอ
ยังยังพี่ยังอย่าคิดตังค์หนูก็พอ
เราคิดว่าเราเผลอหยิบมาเองหรือว่ามีใครแบบเอามาวางแล้วก็แบบแกล้งๆ
อ๋อมีคนแกล้งไหมอาจจะเป็นไปได้
เออ อ่า
อาจจะเป็นไปได้
เดี๋ยวนะเราจำไม่ได้เลยเหรอ
เออเนี่ย <laughs> ไม่รู้อ่ะหนูไม่
ผมภาพตัดตั้งแต่ตอนไหน
หรือมันเป็นแก้วเรานั่นแหละแล้วเราก็
ค่อยรู้มันเป็นแบบ กึ่งหลับกึ่งตื่นอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อภาพตัดตอนไหนเอาดีกว่าวันนั้นอะวันนั้นอะภาพตัดตอนไหน
หนูจำไม่ได้อ่ะหนูจำไม่
อะไรที่จำได้
รู้ตัวไหมคะกลับบ้านยังไง
ได้ มีมีผู้ช่วยมีผู้ช่วยมีผู้ช่วยมี
อ่าปลอดอ่าอ่าอ่า
ยังยังไม่อยู่
มีผู้ช่วย
แสดงว่ามีคนมาส่งนั่นแหละปลอดภัยขับรถขับรา
ใช่ใช่ค่ะ
จริงๆเราสุดทุก
ทุกครั้งไหมทุกปาร์ตี้ไหม
ทุกครั้งไหมเออ
ก็ไม่ทุกอันนะ
อืม
เออเฮ้ยพี่ดูไม่มั่นใจในตัวหนูขนาดนั้นคือคือหนูไม่ค่อยมีเวลาขนาดนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเวลาเที่ยว
ใช่เออไม่ค่อยมีเวลาเที่ยวแล้วก็เหมือนแบบว่าทุกครั้งที่ ไปปาร์ตี้อะไรเงี้ยก็จะเหมือนตัดสินใจแล้วว่าคนกลุ่มเนี้ยสำคัญจริงๆอะไรเงี้ยเราก็ต้องทำให้
อ่า
ดีที่สุดอะไรเงี้ย
เราก็เลยทำให้ดีที่สุดด้วยการเอาแก้วกลับบ้านเลยถูกไหม
ทำให้ดี ค่ะ
เพราะว่าแพทมีนิยาม
อะไรคะ
เพราะเห็นว่าแพทมีนิยามว่า ถ้าไอ้นี่เราต้องแบบ ให้สุด
เออ
ไม่ไม่
ชีวิตเรามันมีแค่วันเดียวเราต้องใช้สุด
จริงๆจริงๆจริงๆหนูก็คิดว่าแบบ เออชีวิตก็ อยากทำอะไรทำอ่ะอยากใช้อะไรใช้อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า อันนี้เราเป็นคนมี concept ชัดเจน
ใช่
ในการใช้ชีวิต
หนูเขินเหมือนกันที่จะพูดอ่ะ <laughs> จริงๆแล้ว
คนแซวเยอะไหมคะช็อตนั้น
ก็ก็แซวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบพี่ พี่อะไรนะเดี๋ยวก่อนนะหนูจำเหตุการณ์ไม่ได้หนูขอเรียงก่อนคือหนูอะ <laughs> หนูก็โพสต์ว่าแบบเออขอโทษที่เอาเอาคืนมาหนูก็ไม่รู้ว่าเขาเก็บนับเลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนพี่คาเมลน้องพี่บอยเขาก็เออเม้นต์มาว่าแบบ เดี๋ยวจะ เก็บตังค์อะไรอย่างเงี้ยหนูบอกเฮ้ยเดี๋ยวหนูเอาไปคืนเดี๋ยวหนูเอาไปคืนอะไรเงี้ยเพราะว่าบางร้านหนูก็ไม่คืนบางร้านหนูก็แบบเนียนๆไปเลยอะไรเงี้ย
นอกนอกจากแก้วเนี่ยเคยติดอะไรกลับบ้านที่แบบหนักกว่าแก้วไหม
กลวย
อย่างอื่นมีไหม
อ๋อ เออ
มันมีกลวยใช่ไหม
น่า น่าจะกรวยจราจรอะไรอย่างเงี้ยมั้งสักอย่างหนึ่งแต่คือหนูอ่ะจะมีแบบอัลบั้มเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยแต่หนูเปิดให้ดูอุ๊ย
ใช่ใช่
เดี๋ยวนะ
อย่าเปิดดีกว่า
แพทมันถึงขั้นมีอัลบั้มเก็บไว้แปลว่ามันต้องหลายรูปนะต้องเยอะนะ
เดี๋ยวก่อนอะไรคือการเอากรวยจราจรกลับ
เก็บไว้ดูไว้เป็นความทรงจำว่าแบบว่าเคยทำอะไรไม่ดีเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะคือจริงๆจริงๆคือป๊าป๊าหม่าม้าหนูแบบสอนหนูมาดีมากนะแต่ว่าคือส่วนเรื่องที่ไม่ดีอะไรเงี้ยมันเป็นความสามารถพิเศษของหนูเองฉะนั้นอย่าไปว่าเขา
อ๋อ แสดงว่ามีคนไอ้นี่เหรอคะเรื่องคอมเมนต์พวกเนี้ยเราถึงได้ต้องรีบแบบว่าออกตัวให้คุณพ่อคุณแม่แบบว่าอย่า
เริ่มมีดราม่าเหรอ
อะไรนะ
ไปว่าเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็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 มีมีบ้างอะไรอย่างเงี้ยที่ว่าแบบปล่อยฟรีแต่ว่าป๊าป๊ามาม้าหนูก็เฉยๆนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบว่าอยากทำอะไรทำขอให้กลับบ้านก็พออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าคุณพ่อคุณแม่เข้าใจ
เข้าใจเข้าใจค่ะ
แล้วก็เชื่อใจว่าเราไม่ได้ทำอะไรที่มันแบบ
คือป๊าป๊ามาม้าเขาจะเป็น
มากกว่านี้
feel แบบว่ามั่นใจว่าหนูกลับบ้านเพราะเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะหนูเป็นคนติดเตียงมากอ่ะหนูแบบว่าไม่ว่าจะอยู่ไหนคือจิตใต้สำนึกลึกๆของหนูก็คือต้องกลับบ้านต้องได้กลิ่นหมอนตัวเองอะไรอย่างเงี้ยใช่จะกลับบ้านหนูว่าสภาพไหนว่ากันอะไรอย่างเงี้ย
แต่แต่สิ่งที่แต่สิ่งที่เราเอามาเราก็ไม่ได้แบบเดือดร้อนใครหรือสิ่งสิ่งที่เราทำมันก็ไม่ได้แบบไปมีผลกระทบกับใครใช่ไหม
ส่วนใหญ่จะสภาพไหน
ยังยังไงนะคะ
หมายถึงว่าไอ้สิ่งเออติดมา
หมายถึงว่าสิ่งที่เราติดไม้ติดมือกลับมาในแต่ละ
หรือสิ่งที่เราแบบอาจจะไปรั่วที่ไหนมาอะไรแบบนี้เรา
หรือว่า เออ
อ๋อ
ก็ไม่ได้กระทบใครใช่ไหม
หนูว่าไม่นะหนูอาจจะไม่ได้ตั้งใจ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยก็แบบพร้อมพร้อมที่จะขอโทษ
แต่ขออีกวันหนึ่งใช่ไหมขอตั้งสติก่อน
<laughs> พร้อมที่จะแก้ไข
ส่วนใหญ่สติก็คือจะมาอีกวันหนึ่งถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะค่อยว่ากันค่อยว่า
อ่า
เออแต่เราก็ได้ชนแก้วกับตำนานใดๆที่เราอยากชนแล้วนะพี่ป๊อป
กัน อ
เอมมี่พี่เอ๋มมี่เออ
อ จริงๆหนูเอาจริงๆนะหลังจากปีเนี้ยเพื่อนอย่าเพิ่งแต่งงานนะหนูแบบเหนื่อยกับงานแต่งเพื่อนมากอย่าเพิ่งแต่งงานกันจริงๆอาจจะขอพักก่อน
อ่า
เขาไปทำวีรกรรมมางานแต่งล่าสุดนะคะ
เราก็เราก็เต็มที่กับกับเขาแล้วแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ไอ้
ขอย้อนไปช็อตเอาอะไรนะกรวยจราจรกลับบ้านอันนั้นเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
รวย
งานแต่งเพื่อนค่ะ
up level ขึ้นแบบกรวยเลยนะ
งานแต่งเพื่อนหนูอะไรเงี้ยเพื่อนสนิทสนิทมากๆเลยอย่างเงี้ย
แล้วกรวยอยู่ในงานเหรอคะ
หนูจำไม่ได้ว่ามันอยู่ไหนแต่หนูรู้แค่ว่าแบบ
มาอยู่ลานจอดรถแล้วเธอก็เล่นแล้วเธอก็เข้า
แต่เพื่อนเล่าให้ฟังว่าแบบว่าเหมือนนอนแล้วก็อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันก็เกิดขึ้นตอนที่ตื่นมาว่ามันอยู่ที่หนูเอาไปคืนหนูเอาไปคืนเพราะว่ามันเขียนอยู่ว่าที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยหนูว่าเอาไปคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะงานแต่งเพื่อนสนิทเมื่อประมาณสองปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกผิดมากก็ไม่ทำอีกแล้วจะพยายามบอกตัวเองว่าจะไม่เกิดขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วหนูก็คว้ากลับบ้าน ไม่โดนแซวว่าลักทรัพย์ลักอะไรใช่ไหม
อะไรนะคะ หนูกลัวหนูจริงๆหนูกลัววันหนึ่งมันจะเป็นอย่างนั้นมาก
ทำลายทรัพย์สินของแบบ ทำลายทรัพย์สินของ
หนูไม่ได้ทำลายหนูหนูไม่เคยทำลายหนูหนูไม่เคยทำลายใครแต่ว่าแบบก็หลังก็คือบอกเพื่อนทุกคนเหมือนกันว่าช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบช่วยช่วยจัดแจงถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ราชการอะไรแบบเนี้ย อ่า กลายเป็นว่าเราเป็นคนสร้างตำนานในหลายๆเรื่องราวภูมิใจดีไหมภูมิใจไหม
ไม่นะ
ไม่นะ
ก็ไม่จริงๆหนูไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแบบนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบว่าคือส่วนมากหนูไม่เคยโพสต์อะไรเองเลยหนูจะไม่แบบไม่เคยโพสต์อะไรเองเลยหรือว่าแบบหลายๆคอนเทนต์ที่ที่เห็นใน social อะไรอย่างเงี้ยหนูหนูไม่ได้เป็นคนโพสต์เอง <laughs> ก็คือพยายามจะไม่ให้เกิดขึ้นหรือบางทีตื่นมาอะไรเงี้ยหนูก็ไม่ค่อยอยากดูอะไรเลยอะมันจะแบบว่ามันเขินอะพี่มันเขินมันเขินมันเขิน
คนแซวแซวเยอะไหมแพท
หลังๆมาคนแซวเยอะมากเพราะว่าเหมือนแบบเพื่อนชอบเอาไปโพสต์อะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็แบบเขินอะ
แต่ยังไม่มีใครมาตำมาคอมเมนต์วิจารณ์อะไรแรงๆใช่ไหมคะ
หนูไม่ค่อยอ่านด้วย เออหนูไม่ค่อยอ่านอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าหนูเฉยๆกับกับกับคอมเมนต์ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยอ่านมากกว่า
แฟนเรารับได้ตรงนี้
แฟนหนูรับได้หนูคิดว่าเขาภูมิใจ
อ๋อ
นะ
ฉันชอบคำนี้ฉันชอบคำนี้เธอมาก
เขาภูมิใจเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเขาภูมิใจกับตำนานแบบนี้ของ
ฉันชอบคำนี้เธอมาก
หนูคิดว่าเขาภูมิใจ
หนู เหรอ
ถามเขาแล้ว
แสดงว่าเขาก็มีคอมเมนต์อะไรกับพฤติกรรมอะไรกับเรา
เออไม่ไม่ได้คอมเมนต์อะไรมากแต่ว่าเขาขอให้ make sure ว่าเรากลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยใช่
อันนี้เขาชมกับตัวตัวเราเองต่อ
อะไรนะคะ
ต่อหน้าหรือยังที่บอกว่าน่าจะภูมิใจอะไรอย่างเงี้ยเออ
หนูคิดเอง
อันนี้หรือว่าคิดเอง
หนูคิดเอง
เสียงในหัวเหรอเสียงในหัว
คิดเองว่า
เสียงในหัวแบบ
หนูหนูคิดเองหนูคิดเองหนูว่าแบบ
อ๋อ
แววตานั้นต้องภูมิใจในตัวเราแน่
หรือว่าต้องกลับไปถามให้แบบชัดๆไปเลยว่าเธอภูมิใจกับในตัวฉันไหม
ๆบางทีสิ่งที่เราคิดเองอาจจะดีที่สุดค่ะ
เอาเลยโอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ